สำหรับคนที่ กำลังถามคำถามอยู่ในใจตัวเองว่าทำไมเราต้องถึง มีชีวิตแบบนี้ มาเกิดอยู่ครอบครัวนี้ มาเจอสามีคนนี้ พ่อแม่คนนี้ พี่น้องปู่ย่าตายายคนนี้ หรือเพื่อนร่วมงานคนนี้ ทำไมชีวิตเราถึงต้องมาเจออะไรที่มันแย่ๆขนาดนี้ด้วย เมื่อ 5,000 ปีก่อน พวกเราคือชาวแสงสว่างที่เป็นแสง แห่งความรัก แสงอันบริสุทธิ์ แสงที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักอันไร้เงื่อนไข และมีพลังอำนาจวิเศษดุจดังพระเจ้า มีอำนาจในการทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม มีความกล้าหาญ มีความแกร่ง ไม่เคยเกรงกลัว ต่อสิ่งไม่ดีทั้งปวง และไม่เคยตัดสินใคร ไม่เคยพูดว่าร้าย ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องใดๆทั้งสิ้น พวกเราคือแสงสว่าง ที่เปี่ยมไปด้วยความรักอันยอดเยี่ยม หนึ่ง เราทุกคนอยากจะมีประสบการณ์บนโลกมนุษย์ ก็เลยให้ตัวเองกลับลงมาเกิด ซึ่ง มีพันธสัญญากับพระผู้สร้างหรือกับพระเจ้าว่า ให้เราทุกคนลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ลืมว่าเราเป็นใคร มาจากไหน ลืมว่าเราเคยยอดเยี่ยมแค่ไหน เคยมีศักยภาพที่สูงส่งมากแค่ไหน และเราทุกคน ได้ร่วมกันเขียนบทบาทหรือพันธสัญญาเดิมของตัวเอง กับพระผู้สร้างหรือกับพระเจ้า ว่าเราจะเกิดมาบนโลกมนุษย์ครั้งนี้ เราจะมาเล่นบทบาทอะไร เป็นคนแบบไหน มีนิสัยยังไง ต้องมาพบ ต้องมาเจอกับเรื่องอะไรบ้าง ต้องมาเจอกับผู้คนแบบไหน เพื่อที่จะให้เราได้เข้าถึงความรักอันไร้เงื่อนไข รักทุกคนอย่างไม่มีข้อแม้ และเพื่อให้เราได้เข้าถึงศักยภาพอันแท้จริงที่อยู่ภายในของเรา ได้อย่างงดงาม ผ่านเงื่อนไข ผ่านผู้คน ผ่านเรื่องราวที่เราเจอในแต่ละวัน แต่ในช่วงชีวิตของเรา ขอให้พวกเราทุกคนจงรู้ไว้ว่า พ่อแม่ของเรา พี่น้องของเรา ลูกๆของเราทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ เขาเองก็ต้องมาเล่นบทบาทของตัวเขา ที่เขาได้ให้พันธสัญญาเดิมเอาไว้ ทุกคน ก็ได้หลงลืมเหมือนที่เราหลงลืม ดังนั้น ขอให้เราทุกคนจงจำไว้ว่า อย่าได้โกรธใครเลย อย่าได้เกลียดใครเลย ให้อภัยทุกคน เพราะพวกเขาเหล่านั้นมาเพื่อจะทำให้เราได้ตื่นรู้ ได้เข้าใจ และได้ค้นพบตัวเองผ่านผู้คนและเรื่องราว วันนี้เมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี สิ่งที่มันไม่โอเคกับตัวเรา กลับมาถามกับภายในของตัวเราว่า เรื่องราวนี้ เหตุการณ์นี้ พระผู้สร้าง พระเจ้า หรือตัวตนที่สูงกว่าของเรา ต้องการให้เราเรียนรู้อะไร อยากจะสอนอะไรเราผ่านผู้คนและเรื่องราวนี้ ขอให้พระผู้สร้าง ขอให้ตัวตนที่สูงกว่าของเรา น้อมนำปัญญามาให้เราด้วยเถิด ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้เข้าใจ และให้เราได้ปลดปล่อย ความจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า เพื่อให้ได้พบความจริงที่แท้จริง ที่เราควรจะได้เจอ นี่คือสิ่งที่แอดมินจะพูดกับตัวเองเสมอ เมื่อแอดมินจะต้องเจอเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มันไม่โอเคกับตัวเอง บอกกับตัวเองแบบนี้เสมอ ตั้งคำถามกับภายใน ตั้งคำถามเข้าไปในจิตใจของเรา และเชื่อว่าไม่มีใครเลยที่เข้ามาเพื่อทำร้ายเรา ไม่มีใครเลยทั้งสิ้น ทุกคนเข้ามาเพื่อเป็นครูให้กับตัวเราเอง ทุกคนเข้ามาเพื่อให้เรื่องราวของเรานั้น เต็มองค์ประกอบ และให้เราได้เล่นบทบาทนั้นสมบทบาทเท่านั้นเอง อย่าได้หลงกลกับบทบาทที่ตัวเองเขียน มิฉะนั้นเราต้องวนอยู่กับเรื่องราวนี้ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า จงผ่านมันไปให้ได้ จงเข้าใจมัน เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ มองให้ลึกซึ้ง ผ่านความจริงที่เราเจอตรงหน้า มองให้ลึกถึงเบื้องหลังที่แท้จริง และบอกกับตัวเองว่า แท้จริงแล้ว ฉันคือคนที่มีแต่คนรัก คนเมตตา ฉันเกิดมาเพื่อเป็นผู้ที่กล้าหาญ ฉันเกิดมาเพื่อมอบความรักให้กับทุกคนบนโลก แม้คนคนนั้นจะทำตัวไม่น่ารักกับเรา เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นกับเราเลย เขามาเพื่อสอนเรา เขามาเพื่อให้เราเรียนรู้ จงขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณ เพราะพวกเขาคือผู้ที่มีบุญคุณกับคุณอย่างแท้จริง หากวันนี้ไม่มีพวกเขา ไม่มีคนที่ไม่ทำตัวไม่ดีกับคุณ ไม่มีคนที่ทำตัวไม่น่ารักกับคุณ ไม่มีคนที่พูดจาเหยียบหยามน้ำใจคุณดูถูกคุณ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกยังไง แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งใดในตัวคุณที่คุณจะต้องพัฒนา เพื่อจะก้าวผ่านเหตุการณ์นี้ และไปค้นพบกับความรักที่แท้จริงให้ได้ จงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างแท้จริง ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ เพราะทุกคนเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ และเล่นบทบาท เพื่อให้เราได้เจียระไนตัวเอง ให้เราได้เป็นเพชรที่งดงาม ให้เราได้กลับไปเป็นแสงสว่างแห่งพระเจ้า อย่างเช่นที่เราเคยจากมา เท่านี้เองค่ะ